พลังสูงวัยหัวใจไม่ชรา ติดตามรับฟังรายการบานไม่รู้โรย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ทักทายคุณผู้ฟังในช่วงเวลาบ่ายๆ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณกับรายการบานไม่รู้โรยทางคลื่น เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทสงขลาค่ะวันนี้หลายท่านเริ่มเคลียร์งานกันแล้วใช่ไหมคะเพื่อที่จะได้หยุดยาวแต่อีกหลายท่านค่ะก็เชื่อว่าลาล่วงหน้าไปแล้วนะคะสัปดาห์นี้ก็ขอให้วันหยุดเทศกาลสงกรานต์นี้เป็นวันที่มีความสุขกันทั้งครอบครัวนะคะคุณผู้ฟังคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะก็จะมีการใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมากนะคะก็ขอให้คนที่จะเดินทางเตรียมความพร้อมของรถทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ค่ะแล้วก็เตรียมพร้อมในส่วนของผู้ขับขี่ด้วยนะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอง่วงไม่ขับหรือว่าถ้าง่วงก็จอดพักค่ะตามปั๊มหรือว่าจุดจอดรถต่างๆนะคะแล้วก็ควรมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางด้วยแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะคะเพื่อที่เราจะได้ถึงที่หมายโดยปลอดภัยค่ะแล้วก็เมื่อถึงที่หมายแล้วนะคะเราก็อาจจะมีการเฉลิมฉลองดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ซึ่งเมื่อดื่มแอลกอฮอล์แล้วค่ะคุณผู้ฟังไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยก็ไม่ควรที่จะขับรถอย่างเด็ดขาดค่ะบางคนบอกว่าดื่มแค่นิดเดียวเองแค่พอกลุ่มๆแต่ถึงแม้ว่าจะนิดเดียวนะคะแอลกอฮอล์ก็จะส่งผลให้การตัดสินใจของเราเนี่ยช้าลงค่ะยิ่งถ้าขับรถก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆนะคะอาจจะส่งผลให้ถึงแก่ชีวิตได้ค่ะซึ่งอุบัติเหตุส่วนใหญ่ค่ะคุณผู้ฟังจะเกิดบนถนนสายรองมากกว่าถนนสายหลักนะคะเนื่องจากว่าในช่วงที่มีการเฉลิมฉลองหรือว่าช่วงเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็นิยมที่จะดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะทางภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะคะจึงมีมาตรการแล้วก็มีการรณรงค์สงกรานต์ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ค่ะเพื่อที่จะเป็นการป้องกันอุบัติเหตุตั้งแต่ต้นน้ำนะคะก็คือมีการกำหนดพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ปลอดเหล้าเพื่อสร้างความปลอดภัยแล้วก็ลดการผลิตคนเมาค่ะลงมาสู่ท้องถนนนะคะแล้วก็รณรงค์ดื่มไม่ขับขับไม่ดื่มแล้วก็ส่งเสริมการตั้งด่านและวางมาตรการชุมชนรวมไปถึงบังคับใช้พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดอย่างเข้มงวดอย่างเช่นควบคุมไม่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกเวลาที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ห้ามขายให้กับเด็กเยาวชนแล้วก็คนเมาค่ะอย่าลืมนะคะสงกรานต์ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์จะได้มีความสุขตลอดวันหยุดสงกรานต์นี้นะคะ